ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ สยามในเงื้อมมือฝรั่งเศส เมืองลาวเคยตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสมาก่อน จึงมีการจัดตั้งคุกขี้ไก่ใช้คุมขังนักโทษ โดยทางฝ่ายลาวเรียกมันว่าคุกมืด ขณะที่ฝรั่งเศสจะสร้างคุกขี้ไก่ในทุกประเทศ ที่ตกเป็นเมืองขึ้นของตนตามแนวชายแดน อันเป็นรอยตะเข็บระหว่างประเทศ จุดประสงค์ก็เพื่อกักขังนักโทษอุกฉกรรจ์เท่านั้น คนไทยที่เคยถูกจับขังคุกขี้ไก่เมืองลาวบอกว่า ในคุกมืดสนิทไม่เห็นแสงเดือนแสงตะวัน มีเพียงช่องเล็กๆแคบๆประมาณฝ่ามือผู้ใหญ่เป็นช่องระบายอากาศ สมกับที่คนลาวเรียกมันว่าคุกมืด แต่มันก็เป็นคุกขี้ไก่อยู่ดี เนื่องจากบนเพดานทำเป็นเล้าไก่เอาไว้ มีไก่เต็มไปหมด และมีช่องเหมือนรังผึ้งให้ขี้ไก่หล่นใส่หัวคนคุก ขี้ชนิดแข็งๆยังพอว่าแต่ชนิดเป็นยางบอนเหนียวเหนอะหนะ กลิ่นเหม็นชวนรากแตกรากแตน ธรรมชาติของไก่จะขี้บ่อยขยันขี้ เมื่อมีไก่จำนวนมากแข่งกันขี้ ขี้ไก่เลยท่วมคุกอับชื้นไปหมด ติดคุกนานขนาดไหนก็ไม่คุ้นชินกับความเหม็น ทรมานทรกรรมแทบอยากฆ่าตัวตายหนีความเหม็น เดชบุญปัจจุบันคุกขี้ไก่ หรือคุกทั่วไปในเมืองลาวถูกยกเลิกไปแล้วสปป.ลาวเปลี่ยนสถานภาพคุกให้เป็นสถานที่ดัดสร้าง ดัดในภาษาลาวหมายถึงจะเปลี่ยนแปลงแนวคิด สร้างก็คือ จับสร้างนิสัยเสียใหม่ให้ดีขึ้น ซึ่งดีกว่าติดคุกขี้ไก่หลายร้อยเท่า เพราะคุกขี้ไก่ใช่แต่อับชื้นแสนเหม็น กินถ่ายก็ว่ากันในห้องแคบๆมืดๆอาหารการกิน ผู้คุมยังใช้วิธีโยนข้าวเหนียวปั้นเดียวลงมาให้ ปะเหมาะเคราะห์ร้ายปั้นข้าวเหนียวพลัดหล่นลงในกองขี้ไก่ก็ซวยไม่รู้จบ นักโทษจะทนหิวเพราะคลื่นไส้ หรือฝืนใจกินกันตายเชิญได้ตามสะดวกผู้คุมไม่เกี่ยว อันที่จริงเมืองไทยเรา เคยมีคุกขี้ไก่กับเขาเหมือนกัน ทั้งนี้เพราะ ย้อนอดีตไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันส สี่ร้อยสามสิบหก ฝรั่งเศสเคยส่งกองกำลังมายึดครองเมืองจันทร์ แล้วจัดสร้างคุกขี้ไก่ไว้ที่ตำบลปากน้ำอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี สำหรับกักขังผู้ต้องหาที่กล้าขัดขืนคำสั่งของตน เรื่องของเรื่องเกิดจากสมัยโน้น ก่อนสยามประเทศจะเสียดินแดนฝั่งซ้ายของลำน้ำโขงให้แก่ฝรั่งเศส ตามปูมบันทึกระบุว่า ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบ พวกจีนฮ่อคิดการใหญ่ ยกกำลังเข้าปล้นสะดมในเขตหลวงพระบางอย่างดุเดือด เมื่อกว่าหนึ่งศตวรรษก่อน หลวงพระบางอยู่ในความครอบครองของสยามประเทศ กองทัพสยามจึงยกพลโยธาไปกำราบพวกจีนฮ่อโดยด่วน ชั่วโมงนั้นกงสุลฝรั่งเศส ชื่อมอปาวี ตกอยู่ในสถานการณ์คับขันสุดขีด เดชะบุญได้ทหารไทยช่วยไว้ทันท่วงทีเลยรอดตายมาได้ บุญคุณที่ช่วยชีวิตเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ หลังจากนั้นไม่นานมอปาวีถูกแต่งตั้งให้เป็นเอกอัครราชทูตประจำจังหวัดพระนครหรือกรุงเทพ ลุถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ฝรั่งเศส ยกกองทัพเรือจากกรุงพนมเปญเมืองเขมรต่ำกัมพูชา ล่องมาตามลำน้ำโขงเข็นฆ่าเจ้าหน้าที่รักษาเขตแดนสยามตามรายทาง บาดเจ็บล้มตายเป็นอันมาก พร้อมกันนั้นฝรั่งเศสอ้างว่า ดินแดนฝั่งซ้ายของลำน้ำโขงทั้งหมดเคยเป็นของยวนของเขมร นาทีนี้ยวนกับเขมรและลาว ตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส ฝั่งซ้ายของลำน้ำโขงอันมีสุวรรณเขตปากเซ ท่าแขกปากซันและนครเวียงจันทร์ก็ต้องเป็นของฝรั่งเศสทั้งหมด ยุคสมัยโน้นสยามประเทศมีกำลังน้อย จำต้องยอมสละดินแดนดังกล่าวให้ฝรั่งเศสไป อันเป็นการเสียส่วนน้อยเพื่อรักษาส่วนใหญ่เอาไว้ และเป็นการรักษาเอกราชอธิปไตยของเราเองด้วย ซึ่งอาจกล่าวได้ว่าเป็นพระปรีชาสามารถ และทรงมีวิสัยทัศน์ของล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าอย่างแท้จริง เนื่องจากครั้งกระโน้นเพื่อนบ้านของสยาม ไม่ว่าจะเป็นพม่ายวนเขมรและมาลายูหรือมาเลเซีย ถูกยึดครองโดยชาติมหาอำนาจตะวันตกทั้งสิ้น ลู่ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก วันที่ สิบสาม กรกฎาคม กองทัพเรือฝรั่งเศสส่งเรือรบสองลำ บุกเข้ามาทางปากแม่น้ำเจ้าพระยา โดยใช้เรือสินค้าเป็นเรือนำร่อง ป้อมปืนใกล้ปากน้ำของเรายิงป้องกันตัว โดนเรือสินค้าชำรุด เรือรบฝรั่งเศสจึงตอบโต้ด้วยการใช้ปืนเรือ ยิงเรือมกุฎราชกุมารเสียหายอย่างหนัก ก่อนจะบุกเข้ามาถึงใจกลางพระนครหรือกรุงเทพ นาทีเป็นนาทีตายนาทีนั้น มปาวีเอกอัครราชทูต ซึ่งตกเป็นหนี้ชีวิตทหารชาวสยาม บุกทำเนียบยื่นคำขาดกับรัฐบาล บังคับให้ราชอาณาจักรสยามยอมรับอย่างไม่มีเงื่อนไขว่า ดินแดนฝั่งซ้ายของลำน้ำโขงรวมทั้งเกาะแก่งทั้งหมดในลำน้ำเป็นของฝรั่งเศสโดยสิ้นเชิง อีกทั้งบีบคอรัฐบาลสยามให้จ่ายเงินสดทำขวัญฝรั่งเศสสามล้านบาท และเงินสกุลฝรั่งเศสอีกจำนวนหนึ่ง มูลค่าประมาณหนึ่งล้านบาท ยุคนั้นโรงพยาบาลขนาดเล็กใช้เงินก่อสร้างไม่เกินหมื่นบาท แต่ใช่เท่านั้น ยังบังคับให้ถอนกองกำลังออกจากชายแดนจนหมดสิ้น แถมยึดจังหวัดจันทบุรีไว้เป็นตัวประกัน จะคืนให้ก็ต่อเมื่อทำตามเงื่อนไขทุกอย่างครบถ้วน หลักฐานที่ฝรั่งเศสทำสัญญากับสยาม ลงวันที่สามตุลาคมพศสองพันสี่ร้อยสามสิบหกมีดังนี้ หนึ่ง สยามประเทศต้องยอมสละดินแดนและกรรมสิทธิ์ทุกอย่างบนดินแดนฝั่งซ้ายลำน้ำโขง รวมทั้งบรรดาเกาะทั้งหลายในลำน้ำด้วย สอง ห้ามมิให้สยามประเทศมีเรือรบไว้ในทะเลสาบหรือแม่น้ำโขง บรรดาแม่น้ำที่แยกจากลำน้ำโขงก็มีเรือรบไว้ไม่ได้ สาม ห้ามมิให้สร้างป้อมค่ายบนฝั่งขวาของลำน้ำโขงในเขตสยามตลอดรัศมี ยี่สิบห้า กิโลเมตร สี่ ในเขตสยามตามข้อสาม ให้สยามมีกำลังตำรวจเท่าที่จำเป็น และจะเก็บภาษีสินค้าเข้าออกไม่ได้ เว้นเสียแต่ฝรั่งเศสจะยินยอมเอง ห้า เพื่ออุดหนุนช่วยเหลือการเดินเรือในลำน้ำโขง อาจจำเป็นต้องสร้างท่าจอดเรือ และทำที่เก็บฟืนไว้ทางฝั่งขวาของลำน้ำ กิจการเหล่านี้ถ้าฝรั่งเศสร้องขอ สยามต้องช่วยเหลือทุกอย่าง หก ให้มีการไปมาค้าขายกันได้โดยสะดวก เจ็ด ฝรั่งเศสจะตั้งกงสุลในที่ใดๆก็ได้ แปด ถ้าเกิดปัญหาเรื่องความหมายในหนังสือสัญญาให้ถือภาษาฝรั่งเศสเป็นหลัก เก้า ให้สัตยาบันสัญญานั้นมีผลภายในสี่เดือน สยามทำตามเงื่อนไขครบทุกข้อ แต่ฝรั่งเศสตบัดสัตว์อย่างหน้าด้านๆไม่ถอนทหารจากจันทบุรี สิบปีผ่านไปก็ยังยึดครองอยู่อีก เพราะเป็นเมืองหน้าด่านอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากร ภูมิประเทศงดงาม รอบชายฝั่งทะเลเป็นดินดอน ปลูกพืชผลเจริญงอกงามดี ที่สำคัญเป็นจุดยุทธศาสตร์ได้เปรียบเรื่องสู้รบ หลังสิบปีผ่านไปกลางปีพศสองพันส สี่ร้อยสี่สิบแปด ฝรั่งเศสถอนออกจากเมืองจันทร์ แต่ไปยึดเมืองตราดไว้แทนที่ ทำเอาสยามเสียดินแดนกว้างใหญ่ไพศาล ร่วม สามแสน ตารางกิโลเมตร มากกว่าไทยปัจจุบันทั้งประเทศ สิ่งที่ฝรั่งเศสทิ้งไว้เป็นอนุสรณ์โหดที่เมืองจันทร์คือคุกขี้ไก่ ปัจจุบันคุกขี้ไก่ตั้งอยู่ที่ตำบลปากน้ำอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี ลักษณะเป็นตึกทรงสี่เหลี่ยม หลังคาทรงพีระมิด มีประตูหนึ่งช่องกว้าง ห้าจุดห้าสิบ เมตร สูง สิบ เมตร ภายในคุกขี้ไก่จัดสร้างเป็นสามชั้น มีช่องระบายอากาศครอบคุกทุกชั้น ช่องที่ว่านี้สูงแนวตั้งหนึ่งฟุต กว้างเพียงหนึ่งนิ้ว ก่ออิฐถือปูนแข็งแรงปานเหล็กกล้า อย่าหวังแหกคุกเสียให้ยาก มองจากด้านนอก จะเห็นข้างในมืดขมุกขมัว ในอดีตผู้คุมเลี้ยงไก่ไว้ให้ขี้ใส่นักโทษ สมัยนั้นคนไทยเคยถูกจับขังคุกแห่งนี้ เขาพยายามหลบหนีด้วยวิธีกระโจนลงจากชั้นสาม กระแทกกับพื้นดินเบื้องล่างจนบาดเจ็บสาหัส อยู่ได้แค่สามวันก็ตาย การขังนักโทษจะแบ่งตามความหนักเบาของโทษ โทษเบาขังชั้นล่างสุด โทษหนักขังชั้นบนสุด คุกขี้ไก่ทรุดโทรมด้วยอำนาจแห่งกาลเวลา จนพังทลายไปหนึ่งซีก เมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า มีการบูรณะขึ้นใหม่ให้มีสภาพคงเดิม นอกจากคุก ฝรั่งเศสยังจัดสร้างตึกแดงไว้บนฝั่งใกล้ทะเล พร้อมกับการสร้างคุกขี้ไก่ เพื่อใช้อาคารตึกแดงเป็นกองบัญชาการรบ และเป็นที่พักของนายทหารฝรั่งเศสด้วย ตึกแดงที่แหลมสิงห์เป็นอาคารชั้นเดียว ก่ออิฐถือปูน กว้าง เจ็ด เมตร ยาว สิบสอง เมตร ทาด้วยสีแดงครบทุกด้าน วัสดุก่อสร้างส่งมาทางเรือจากฝรั่งเศส มาขึ้นฝั่งที่ไส้ง่อนเมืองยวน อิฐบางส่วนหรือมาจากป้อมพิฆาตปัจจามิตรของเรา รวมกับที่ลำเลียงมาจากไส้ง่อนด้วย ตึกแดงได้รับการบูรณะซ่อมแซมเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสาม คืนสู่ความมั่นคงแข็งแรงเฉกเช่นในอดีต ที่ต้องบูรณะทั้งคุกขี้ไก่และตึกแดง ก็เพื่อคงไว้เป็นอนุสรณ์แห่งความทรงจำ ว่ายุคสมัยอดีต บรรพบุรุษไทยท่านยอมเสียสละเลือดเนื้อชีวิต หรือแม้แต่แผ่นดินส่วนน้อย เพื่อรักษาเอกราชและแผ่นดินส่วนใหญ่ เอาไว้ให้อนุชนคนรุ่นหลังได้อยู่เย็นเป็นสุขสืบต่อไปตราบนานเท่านาน ที่ว่าส่วนน้อย เนื่องจากฝรั่งเศสถอนกำลังออกไปจากเมืองจันทร์และตราดโดยสิ้นเชิงในภายหลัง แต่เป็นการถอนออกไปด้วยความจำเป็นจำใจ ซึ่งมีรายละเอียดให้ต้องกล่าวถึงอีกมาก